สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก็กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ หัวข้อในวันนี้อุ้มก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มวิวในวิดีโอ Facebook ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ว่าตอนนี้เราสามารถเพิ่มยอดวิวใน Facebook กันได้แล้ว ขั้นตอนนะคะต้องบอกเลยว่าทำง่ายมากๆนะคะ ไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อน ที่สำคัญนะคะ ไม่ใช้รหัสในการทำค่ะ ใช้แค่ลิงก์ Facebook เท่านั้นเอง แต่ว่าเพื่อนๆจะต้องตั้งค่าวิดีโอเป็นสาธารณะนะคะ เอาละค่ะ หากใครอยากรู้นะคะว่าการเพิ่มวิว Facebook เนี่ยทำยังไง ทำง่ายจริงไหม แล้วยอดขึ้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เข้าไปที่โปรแกรม LINE ค่ะ แล้วก็พิมพ์ @ ปั๊ม IG ไทย อย่าลืมเติม @ ด้านหน้าด้วยนะคะ จะเป็นบริการของร้านปั๊ม Follow ค่ะ วันนี้นะคะเราจะลองใช้บริการปั๊มวิว Facebook ค่ะ วิว Facebook นะคะ เริ่มต้นที่ 500 วิวนะคะ สูงสุดก็คือ 100,000 วิวค่ะ วันนี้นะคะ อุ้มก็จะเลือกที่ 500 วิวค่ะ ราคา 190 บาทเท่านั้นค่ะ พอเราเลือกราคาเรียบร้อยนะคะ แอดมินก็จะส่งรูปภาพนี้มาเนาะ ซึ่งเป็นรูปภาพ QR code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่าย วิธีทำก็คือง่ายๆ เซฟภาพนี้ลงเครื่องนะคะ แล้วก็นำไปจ่ายกับธนาคารไหนก็ได้ค่ะ พอโอนเงินเรียบร้อยนะคะ ก็อย่าลืมแจ้งสลิปเนาะ แอดมินเนี่ยเขาก็จะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ โอนเงินเสร็จนะคะ แอดมินเขาก็จะถามหาลิงก์ Facebook ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะไปสอนวิธีการส่งลิงก์ Facebook นะคะ เปิด Facebook ขึ้นมานะคะ เลือกมา1คลิปค่ะ แล้วก็กดคำว่าแชร์ค่ะ แล้วก็กดคำว่า Copy Link เท่านี้นะคะ เราก็ได้ลิงก์แล้วค่ะ นำมาส่งให้แอดมินแบบนี้ได้เลยค่ะ ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินเขาก็จะบอกยอดเก่าของเราก่อนเนาะ ของอุ้มเนี่ยยอดเดิมอยู่ที่ 2 วิวนะคะ หลังจากนี้เราก็ไปรอยอดขึ้นได้เลยค่ะ ระหว่างที่รอนะคะ เราก็ไป refresh หน้าจอเรื่อยๆนะคะ เพื่อดูว่ายอดเนี่ยขยับขึ้นเมื่อไหร่เนาะ แบบนี้เลยค่ะ ยอดเริ่มของเราคือ 2 วิวนะคะ ตอนนี้ก็เหมือนจะขยับขึ้นแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ายอดวิวนะคะ ขยับไปอยู่ที่ 516 วิวแล้วค่ะ ยอดเนี่ยรอไม่นานจริงๆนะคะ ไม่ได้โฆษณาเกินจริงเลย เพราะอุ้มก็ refresh หน้าจอไปเนี่ย เวลาไม่ถึง 1 นาทีเลยนะคะเพื่อนๆ สรุปแล้วนะคะ ร้านนี้เชื่อถือได้ค่ะ
จบแล้วนะคะสำหรับคลิปการสอนเพิ่มวิววิดีโอ Facebook ก็จะเห็นได้ว่ายอดขึ้นจริงไม่จกตา แล้วก็รอยอดไม่นานด้วยค่ะ หากใครสนใจนะคะ อย่ารอช้าเนาะสามารถทักไปหาแอดมินได้เลยที่ LINE @PUMPIGTHAI ค่ะ รายละเอียดก็อยู่ตรงนี้แล้วนะคะ ร้านนี้นะคะเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะ ไม่มีวันหยุดค่ะ เขามีแอดมินคอย support ตลอดเวลาเลยนะคะ เมื่อไหร่ที่เพื่อนๆนะคะ มีปัญหาหรือว่าต้องการจะปรึกษาเพิ่มเติม ก็สามารถทักมาหาได้เลยค่ะ เรายินดีให้บริการค่ะ ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ